จะดูเป็นคนที่เย็นชาจะมองคนอื่นว่าเป็นคนที่ชอบแสดงอารมณ์เนี่ยเป็นคนอ่อนไหวอ่อนแอ แล้วก็เรียกร้องความสนใจ คุณจะโฟกัสที่ความรู้สึกและความต้องการของตัวเองมากกว่า จนอีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณละเลยความรู้สึกของเขา คุณกลัวการเสียตัวตนของตัวเองในความสัมพันธ์ อาจถึงขั้นคุณต้องยุติความสัมพันธ์ เพื่อที่คุณจะได้รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองและอิสระ มักจะมีความสัมพันธ์ที่ผิวเผินแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ระยะสั้น คุณอาจจะต้องการคนรักที่ดูแลตัวเองได้และรักษาระยะห่างกับคุณให้เหมาะสมนะครับนี่เรียกว่า insecure avoidance นะก็ใครตรงกับแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ซึ่งทั้งความสัมพันธ์ทั้ง สาม แบบนะ ไม่มีถูกผิดนะ ผมคิดว่ามันเป็น pattern ของความสัมพันธ์เรามากกว่า และเราสะดวกใจที่จะเป็นแบบไหน ซึ่งถามว่าถ้าเป็นลักษณะ insecure anxious คุณก็จะกังวลหน่อยๆ เวลาที่มีความสัมพันธ์นะ ก็ผมคิดว่าถ้าอยากแก้พวกความสัมพันธ์พวกนี้ก็จะมีวิธีแก้เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะคอมเมนต์บอกหน่อยว่าอยากรู้นะ เดี๋ยวผมมาทำเป็นคลิปหน้าต่อให้นะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามได้เลยนะครับในคอมเมนต์นะ ฝากกดหัวใจกด